เลยนะครับ ถ้าแน่จริงนะครับ แน่จริงมึงแจ้งความมาเลยว่าเสียงเนี้ยเป็นเสียงมึง นะครับ ผมพูดคำนี้นะมึงแจ้งความมาเลย ว่าเสียงเนี้ยที่มึงข่มขู่เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเสียงมึงนะครับผมขอใช้คำนี้เลยนะครับ แจ้งความมานะครับ แล้วเดี๋ยวได้รู้กันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะผม ไม่ยอมนะครับ ที่จะให้คุณมานั่งกลั่นแกล้งภรรยาผมแต่เพียงฝ่ายเดียว ที่ผม ไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ผมไม่เข้าไปยุ่งเนี่ย เพราะมันเป็นเรื่องของพวกคุณนะครับ นะ ตอนแรกเนี่ยผมก็ยังเชื่อนะครับ ว่ามันอาจจะเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ นะครับ ที่ทำผิดพลาดนะครับ แต่ตอนเนี้ยนะครับ ที่ผมสืบมาเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่หรอกครับ นะครับ มันเป็น ความที่คุณเนี่ยอยากได้สมบัติของเขานะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ เนื่องจากหนึ่งคุณเอาลูกตนเองไปเป็นบุตรบุญธรรม แล้วมันไม่ได้นะครับ ข้อเท็จจริงมันชัดเจนนะครับ คุณหวังจะฮุบสมบัติเขานะครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยมันชัดเจนมาก ผมรู้ทุกอย่างนะครับ ผมบอกเลยนะครับ สิ่งที่คุณคิดว่าผมไม่รู้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ระดับ ประธานนะครับ ผู้ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมก็เป็นเด็กตัวน้อยๆที่เคารพผู้ใหญ่ แต่ถ้าใครมารังแกผมนะครับ สุดแผ่นดินนะครับ ผมบอกเลย สุดแผ่นดินนะครับ สุดแผ่นดิน ผมพูดคำนี้นะครับ สุดแผ่นดินนะครับ นะ คุณจะเก่งจะกล้าแค่ไหน จะเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นใคร หรือเป็นนายกที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรสาครผมก็ไม่กลัวนะครับ ผมเอาจนสุดแผ่นดินนะครับ นะ แล้วอย่ามาหาว่าเด็กคนนี้ไม่เคารพนะครับ